บทที่ ห้าร้อยเก้าสิบหก หลอดแห่งความสยดสยอง พวกเขาได้ตัวฉันแล้ว เอสเทนหัวเราะในใจ ขณะยามใส่กุญแจมือ เขามองกุญแจมือและสังเกต โอ้ กุญแจมือนี้ค่อนข้างแข็งแรง สามารถรบกวนการไหลเวียนของมานาในร่างกาย การทำลายกุญแจนี้ไม่ยาก แต่ต้องใช้เวลา สองถึงสาม นาทีด้วยความแข็งแกร่งปัจจุบันของเขา เอสเทนหรี่ตา เนื่องจากกุญแจมือรบกวนการไหลเวียนของมานา การปนเปื้อนของคำสาปจึงเร็วขึ้นหลายเท่า สามวันครึ่งคงเป็นขีดจำกัดของฉัน เขาหายใจเข้าลึกๆและมองขึ้นบนท้องฟ้า โซตะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอสเทน เพราะเขาอยู่ในท่อระบายน้ำ นี่คือ เขานั่งยองๆให้ตัวเองจมลงไปในน้ำสกปรก คิดว่าพบแล้ว ฝ่ามือแตะพื้นเข้าไปพลังงาน สิ่งสกปรกหนาที่ติดพื้นกระจายทันที เผยประตูโลหะกลมเล็กๆ บนประตูมีภาษาโบราณเขียนไว้ ผู้แสวงหาการไถ่บาปจงไป ผู้แสวงหาการล้างแค้นจงไป ผู้แสวงหาความจริงจงไป หลอดแห่งความสยดสยอง สายะอ่านภาษาโบราณให้โซตะฟัง หลอดแห่งความสยดสยองเลย คือใครกัน โซตะพยายามนึกว่ามีคนชื่อแบบนี้ในเกมหรือไม่ แต่เขาจำไม่ได้ ผู้ชายก่อนหน้านี้คือ Black Age โซมัช แต่ก่อนโซมัชคือแฟนทอมเบส หลอดแห่งความสยดสยอง มาจากยุคเดียวกับแฟนทอมเบส ฉันเคยได้ยินมาแบบนั้น ซายะอธิบาย บอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลอดแห่งความสยดสยองสิ โซตะกล่าวขณะปล่อยมานาจากปรสิตเปิดประตูโลหะ ฉันเคยได้ยินว่าเธอเป็นหญิงโหดเหี้ยม ชอบทรมานเหยื่อ เธอตัดสินใจเด็ดขาดและบ้าคลั่ง สังหารหมู่สองอาณาจักรในวันเดียว ถูกตามล่าโดยหลายประเทศ ไม่มีข่าวการล่มสลายของเธอ แต่ไม่คิดว่าเธอจะมาที่ทวีปเทพเจ้า แล้วระดับพลังของเธอล่ะ โซตะถาม เธอทำลายพันธนาการสิบเส้น กำลังจะบรรลุเทพเจ้า แต่คาดว่าล้มเหลว ซายะกล่าว เข้าใจแล้ว โซตะพยักหน้า ถ้าหลอดแห่งความสยดสยองถึงระดับเทพเจ้า เธอคงกลับมา และชื่อคงไม่หายไป ถ้าเธอยังมีชีวิต คงแสวงหาการล้างแค้นต่อผู้พยายามประหารเธอ ซายะเสริม ระดับพันธนาการสิบเส้น หมายถึงจุดสูงสุดของฮีโร่ แม้ล้มเหลวในการขึ้นสู่เทพเจ้า เธอก็ยังเป็นกำลังสำคัญระดับกึ่งเทพ โซตะลูบคาง บางทีเธออาจได้รับบาดเจ็บสาหัส ใช้เวลาสุดท้ายที่นี่ ถ้าเช่นนั้นที่นี่คือสุสานของเธอ โซตะเข้าไปในประตู มีกลไกบางอย่างงั้นหรือ เขามองขึ้น ตาปรับแสง มีรูเล็กๆนับไม่ถ้วนบนเพดาน เล็กมาก เทียบเท่ากับรูขุมขนมนุษย์ มันเล็กมาก ครั้งแรกเลยที่เห็นรูนแบบนี้ แม้แต่เทพที่เชี่ยวชาญรูนยังทำไม่ได้ โซตะพึมพำด้วยความทึ่ง ปัจจุบันคนเน้นที่พลังและผลของรูน ที่นี่คือสถานที่ที่ถูกต้องจริงๆ เขาเดินต่อไปและมีกลิ่นเหม็นหนาโจมตีจมูก มันเหม็นมาก ด้วยประสาทสัมผัสที่เพิ่มขึ้น กลิ่นเหม็นทำร้ายเขา ไม่นานเขาก็ถึงห้องที่เต็มไปด้วยโลงศพ มีสามสิบโลง บรรยากาศน่ากลัว มีร่องรอยคำสาป คำสาปของหลอดแห่งความสยดสยอง การตายในเมืองเกิดจากคำสาปของคนที่ใช้สมบัติหรือพลังของเธอ เข้าใจบ้างแล้ว โซตะพยายามเปิดโลงหนึ่ง แต่ไม่พบอะไร ข้างในไม่มีอะไร นอกจากหมอกพลังงานสีเขียวเข้ม พลังงานสีเขียวเข้มพยายามเกาะร่างของเขา โอ้ เขาเลิกคิ้วขึ้นด้วยความสนใจ เป็นพลังคำสาปร้ายแรงแต่พลังฉันหนาแน่นที่สุดที่นี่ เบสเฟมซึมออกมาต่อต้านพลังคำสาปปริมาณคำสาปน้อยเบสเฟมสามารถครอบงำมันได้ โซตะส่ายหัวมองไปรอบๆที่ศูนย์กลางโลงศพ มีแท็บเล็ตหินเขาเข้าใกล้เห็นภาษาโบราณเขียนว่านี่คือจุดจบ ฉันไม่สามารถบรรลุความฝันทุกคนกำลังอยู่ในสันติภาพปลอมฉันซ่อนตัวจากผู้นั้นสำหรับคนรุ่นหลังที่พบที่นี่ควรรู้ว่าเทพเจ้าเป็นเพียงความฝัน พวกเขาซ่อนความลับฉันล้มเหลวเพราะมันมันคือการหลอกลวงหลอดแห่งความสยดสยอง สยะแปลให้โซตะความลับของเทพเจ้าเลยเธอพูดถึงอาคิไทหรือเปล่าโซตะพึมพำ ก็อาจจะใช่นะ คนที่ถึงระดับพลังบางอย่าง จะรู้ความจริงของอาคิไทสายะกล่าวหลอดแห่งความสยดสยองถึงพันธนาการสิบเส้นแต่ไม่ถึงระดับเทพเจ้าไม่มีอาคิไทมีแต่องค์กรใหญ่ๆที่มีคู่มือแต่เธอเป็นคนเดียว ไม่มีใครให้เหมือนตอนนี้โอลิมปัสมีอาคิไทแต่คนที่ให้สาบานภักดีเท่านั้นเว้นแต่คนโชคดีเจออาคิไทของเทพเจ้าล่มสลายไม่งั้นก็ไม่ได้ แต่บางคนไม่ต้องหาอาคิไทในเกมแลนดอฟหรือจักรพรรดิแห่งความมืดสร้างอาคิไทเองก่อนขึ้นเป็นเทพเขาไต่ระดับเอาชนะเทพหลายองค์เธอไม่ต้องห่วงอาคิไทเธอมีอาคิไท วาลาเอสติมิตี้ของฉันอยู่มันดีที่สุดแล้วสายะกล่าวฉันรู้โซตะพยักหน้าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเขามาถึงห้องกว้างระหว่างทางเดินก็เจอกับดักหลายอย่าง โซตะก้าวเข้าไปในห้องกว้างไม่มีอะไรนอกจากโลงศพใหญ่กลางห้องทำจากวัสดุหายากมีสีม่วงเข้มมันเงา มีรูนภาษาโบราณสลักอยู่เนื้อโลงศพมีสามสิ่งเทียนจานและขวดโหลโซตะเข้าใกล้รู้สึกถึงพลังคำสาปหนาจากทั้งสามพลังคำสาปที่แรงที่สุดมาจากโลงศพ หลอดแห่งความสยดสยองตายมานานแต่พลังยังคงค้างอยู่ไม่กระจายไปไหนเขาคิดในใจ มันจะกระจายเองแต่รูนที่นี่ป้องกันสายะอธิบายโอ้รูนเหล่านี้มีฟังก์ชันแบบนั้น ป้องกันพลังคำสาปไม่ให้กระจายโซตะสังเกตรูน ใช่ควรระวังรูนบางส่วนที่ฉันไม่รู้จัก สายะเตือน ฉันเห็นแล้วโซตะกล่าวอย่างจริงจังเขามีดวงตาพิเศษปรับวิสัยทัศน์เห็นฟังก์ชันรูนหลังจากเขาสังเกตรูนสักพักเขาหันกลับมาที่สามสิ่งทั้งสามปล่อยพลังคำสาปพิเศษแต่ดูเหมือนแกนหายไปโซตะเห็นว่าควรมีวัตถุจานและอีกอย่างในขวดโหลนักล่าสมบัติคงได้สองอย่างที่หายไปส่วนเทียนจานและขวดโหลติดอยู่กับฝาโลงศพโซตะไม่สามารถเอาสามสิ่งนี้ออกมาได้ต้องใช้เบสเฟรมต่อต้านพลังภายใน เข้าใจแล้วว่าทำไมนักล่าสมบัติส่วนใหญ่ถึงตายที่นี่เมื่อแตะหนึ่งในสามสิ่งพลังคำสาปมหาศาลพยายามเข้าสู่ร่างเขา ถ้าคนที่มีระดับต่ำจะตายในทันที บทที่ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดการประหารชีวิตเริ่มต้น หลังจากการจบการสืบสวนโซตะขึ้นสู่ผิวดินไปยังผับสถานที่นัดของเขาเขาอยู่คนเดียวอลิสและเอสเทนยังไม่มาเขาจึงตัดสินใจฟังข่าวลือเฮ้ได้ยินไหมว่า อะไรล่ะ ข่าวนะข่าวมันแพร่เร็วมากนะยามจับตัวผู้กระทำผิดได้แล้วจริงเหรอ ใช่หลายคนกำลังพูดถึง ดีใจจังจับได้แล้ว พวกคนเมาพูดคุยกันไม่หยุดโซตะได้ยินข่าวลือเขาก็สนใจขึ้นมาทันทีสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขาก็คือผู้กระทำผิดยามจับผู้กระทำผิดได้แล้วเลย รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เขาอยากตรวจสอบว่ามันจริงหรือไม่ ควรรอคนอื่นมาก่อนโซตะคิดในใจก่อนดื่มเบียร์ทันใดนั้นประตูผับถูกเปิดออกทำให้ทุกคนหันไปโซตะมองไปเห็นว่าเป็นอลิสกำลังเรียกเธอเมื่อเธอกล่าวว่าโซตะมานี่ฉันต้องคุยกับคุณ เธอทำน้ำเสียงจริงจังเขาจึงไม่ถามอะไรเพิ่มเติมลุกขึ้นและทิ้งเหรียญไว้บนโต๊ะแล้วออกไปทั้งสองไปยังตรอกที่ไม่มีใครได้ยินเกิดอะไรขึ้นพบอะไรสำคัญหรือโซตะถามไม่ฉันไม่พบอะไรนอกจากดัชชีอลิสส่ายหัวแต่คุณได้ยินไหมว่าพวกเขาจับคนกระทำผิดได้แล้ว ใช่เพิ่งได้ยินจากคนในผับมีอะไรหรือข่าวจริงหรือไม่ล่ะโซตะเลิกคิ้วไม่แต่คนที่พวกเขาจับก็คือเอสเทนพวกเขาคิดว่าเขาเป็นคนใช้คำสาปที่ฆ่าชาวฮาร์บุนด้วยวิธีแปลกๆอลิสกล่าวเดี๋ยวอะไรนะแล้วเพิ่งมาถึงสัปดาห์ที่แล้วเองทำไมเขาสงสัยเรา พวกเขาไม่ฟังข้อแก้ตัวใดๆหมายความว่าพวกเขาต้องการให้เขาเป็นแพะรับบาปเพื่อสงบประชาชนโซตะเข้าใจทันที เราควรช่วยเขาทันทีไหมอลิสถามไม่เราจะรอหน่อยฉันมั่นใจว่าเอสเทนจัดการได้โซตะนึกถึงบางอย่างและหรี่ตาแต่ถ้ายามจับเขาพวกเขาจะรู้ว่าเอสเทนมาจากแชมเปี้ยนของอาทีนา เอสเทนมีตาซ่อนอยู่ในเสื้อผ้ายามจะพบหากตรวจสอบเขาอลิสกล่าวใช่รอดูก่อนถ้ายามเมินตานั่นแสดงว่าพวกเขาสมคบกับผู้กระทำผิดแน่นอนโซตะพยักหน้าตาของแชมเปี้ยนอาทีนาไม่สามารถเมินเฉยได้เพราะดัชชีฮันบุนอยู่ภายใต้โอลิมปัส รู้จักกองทัพของเทพเจ้าที่ทรงพลังแชมเปี้ยนของอาทีนาเป็นหนึ่งในนั้น ผู้กระทำผิดจะรู้ว่าแชมเปี้ยนของอาทีนาสืบสวนจะยากที่จะเคลื่อนไหวอลิสกล่าว ไม่ตรงข้ามกันเลยผู้กระทำผิดมีแผนกับดัชชีนี้เขาจะเร่งมือเมื่อรู้ว่ามีตาแชมเปี้ยนของอาทีนาโซตะกล่าว เข้าใจแล้วอลิสพยักหน้าโอเค เรามาสังเกตการดูก่อนทั้งสองออกไปและแลกเปลี่ยนข้อมูลอลิสไม่พบอะไรนอกเมืองโซตะบอกเธอเกี่ยวกับสุสานของหลอดแห่งความสยดสยองในท่อระบายน้ำผู้กระทำผิดควรเป็นหนึ่งในนักล่าสมบัติที่รับมรดกของหลอดแห่งความสยดสยองมรดกจากผู้เชี่ยวชาญระดับพันธนาการสิบเส้นไม่ใช่สิ่งที่ประมาทได้ควรระวังในการจัดการ เช้าวันต่อมาโซตะสังเกตเห็นเส้นพลังงานสีเขียวเข้มรอบสนามพลังของเขาพยายามปนเปื้อนลูกแก้วมอนสเตอร์ของเขาฉันถูกคำสาปเขาประหลาดใจที่พบว่าถูกคำสาปคิดว่าเขาขับไล่พลังนั้นทั้งหมดแล้วแต่เขาประเมินมันต่ำไป ไม่เป็นอันตรายต่อฉันคำสาปแข็งแกร่งแต่ยังไม่พอปนเปื้อนร่างกายทั้งหมด โซตะคิดหลังสังเกตคำสาปในร่างเมื่อเทียบกับคนที่ตายเพราะคำสาปเขาแข็งแกร่งกว่าหลายเท่าความต้านทานสูงโดยธรรมชาติ ฉันกดมันได้ด้วยเบสเฟมแต่ไม่ควรประมาทโซตะลุกขึ้นใส่เสื้อผ้าลงไปทานอาหารเช้าอลิสมาร่วม ทั้งสองทานอาหารเช้าพร้อมกันและจากนั้นออกไปข้างนอกหาข้อมูลเพิ่มเติมสิ่งที่ค้นพบก็คือผู้บริหารต้องการประหารชีวิตเอสเทนทุกคนคิดว่าเขาเป็นผู้กระทำผิดเบื้องหลังการฆาตกรรมด้วยคำสาปพวกเขาจะประหารเอสเทนหรือโซตะพึมพำขณะอ่านหนังสือพิมพ์ พวกเขาจะทำมันแน่อลิสแสดงความเห็นโซตะอ่านรายละเอียดอืมจะประหารเขาในโคลอสเซียมเอสเทนต้องสู้กับนักโทษคนอื่นจนกว่าจะล้มและตาย มีนักโทษระดับ S คนอื่นๆด้วย เอสเทนต้องสู้กับคนเหล่านั้นคนเดียว เป็นวิธีประหารที่แปลก แล้วเมื่อไหร่ล่ะ อลิสถาม โซตาเหลือบมอง อีกหกวันน่ะ ดูเหมือนผู้กระทำผิดจะรู้ว่าเอสเทนมาจากแชมเปี้ยนของอาทิน่า และรอให้เราช่วย งั้นเราจะช่วยเขาไหมอลิสถาม ไม่ เราจะรอดูการประหาร โซตะอธิบาย เราจะมีหกวัน ควรเพิ่มพลังการต่อสู้ในเวลานี้ เขากล่าวกับอลิส อลิสยักไหล่ เพราะเธอคาดไว้แล้ว ทั้งสองเข้าไปจิตสำนึกของซายะเพื่อทำการฝึก เวลาผ่านไป ถึงเวลาประหารของเอสเทนแล้ว โซตะและอลิสออกจากจิตสำนึก พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น ทำให้รู้สึกอึดอัด โดยเฉพาะโซตะที่มีเวสเฟม โซตะหายใจเข้า กดออร่าที่เหลือ เขาแข็งแกร่งขึ้นอีก มั่นใจว่าอยู่ในสิบอันดับแรกของมอนสเตอร์ขั้นวิทยาการขั้นที่สามที่แข็งแกร่งที่สุดในอิมพีเรียม ยกเว้นมอนสเตอร์พิเศษสองตัว ฉันควรอยู่ในสามอันดับแรก เขาคิด มอนสเตอร์พิเศษสองตัวที่เขาพูดถึงก็คือมอนสเตอร์ที่โด่งดังในเกม ครั้งแรกที่ปรากฏตัวคือขั้นวิทยาการขั้นที่สอง แต่พวกเขาวิทยาการอย่างรวดเร็วกลายเป็นมอนสเตอร์ที่รู้จัก เมื่อทั้งสองถึงระดับลอร์ดมอนสเตอร์ ชื่อเสียงเทียบได้เท่ากับสามราชาแห่งมอนสเตอร์ เหมือนกับบาแกนที่ไร้เทียมทานในระดับพลังของเขา มอนสเตอร์พิเศษสองตัวนั้นก็เช่นกัน ก็ดีแล้ว โซตะยิ้ม และส่ายหัว เขาเดินออกจากโรงแรมกับอลิส เดินไม่กี่นาทีก็ถึงโคลอสเซียมขนาดใหญ่ โคลอสเซียมจุผู้ชมได้ สามหมื่น คน คนมากมายมาชม การประหาร ต้องการเห็นผู้กระทำผิดเบื้องหลัง โดนประหารในโคลอสเซียม คนเยอะมาก อลิสกล่าว ใช่ โซตะพยักหน้า หากเกิดการต่อสู้ที่นี่ คนมากมายจะตาย เพราะส่วนใหญ่เป็นพลเมืองธรรมดา ระดับพลังงานต่ำ แค่ปล่อยเวสเฟมก็ทำให้คนหลายพันคนสลบพร้อมกันได้แล้ว มันกำลังจะเริ่มแล้ว บทที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด การประหารชีวิตการต่อสู้ของเอสเทน เฮ้ย ถึงเวลาแล้ว เอสเทนเงยหน้าขึ้นและเห็นยามยืนอยู่หน้าคุก ยามเปิดคุกออกและพูดว่า ตามฉันมา ขณะนี้เขาไม่มีอะไรเลย นอกจากกางเกงขาดขาด ทุกอย่างของเขาถูกยึดไปหมด ไม่นาน เอสเทนก็มาถึงกลางโคลอสเซียม นี่คือโคลอสเซียมที่พวกเขาพูดถึงกันเลย ใหญ่กว่าที่คาดไว้ เขาคิดในใจขณะมองไปรอบๆ เขาเห็นผู้คนนับพันกำลังมองลงมาและส่งเสียงโห่ พลเรือนเหล่านี้เชื่อว่าเขาเป็นผู้กระทำผิด เอสเทนหันหัวเมื่อเสียงโลหะดังขึ้นข้างหลังเขา ยามล็อกประตูข้างหลังเขา เขาส่ายหัวและตัดสินใจมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่จะเกิดขึ้น สำหรับตอนนี้การแสดงในโคลอสเซียมเป็นของเขา ชั้นของบาเรียล็อกลงบนสนามทั้งหมด เพื่อป้องกันผู้ชมและป้องกันไม่ให้นักโทษหนี นอกบาเรียชายคนหนึ่งยืนขึ้นและพูดว่า วันนี้เราจะได้เห็นการดิ้นรนของชายที่ฆ่าคนบริสุทธิ์นับร้อยของฮานบุญ เสียงของเขาดังก้องไปทั่วโคลอสเซียม เราจะให้โอกาสนักโทษคนอื่น โอกาสที่ได้รับอิสรภาพ ใครก็ตามที่สามารถฆ่าชายคนนี้ได้จะได้รับการปลดปล่อย โอ้ นั่นคือวิธีที่พวกเขาจะยุยงให้นักโทษคนอื่นฆ่าฉัน เอสเทนเลิกคิ้ว ตอนนี้สำหรับผู้ท้าชิงคนแรก ชายคนนี้เคยเป็นอาชญากรชื่อดังเมื่อสิบปีก่อน แต่ถูกจับโดยกัปตันยามหลวงผู้ยิ่งใหญ่ของเรา เขาชื่อเฟรนเดอร์ ชายสูงคนหนึ่งออกมาจากอีกด้านของสนาม เมื่อเทียบกับเอสเทนที่ไม่มีอะไร ชายคนนี้สวมชุดอุปกรณ์เต็มรูปแบบ เขามีออร่าฆ่าฟันแผ่จากร่างกาย ขณะจ้องมองเอสเทนราวกับว่าเขาเป็นเหยื่อ เอสเทนหรี่ตา เขารู้ว่าเขาเสียเปรียบเพราะไม่มีอุปกรณ์ใดๆ เขาทำได้เพียงเชื่อมั่นในระดับพลังและทักษะการต่อสู้ที่เขาฝึกฝน ผ่านการต่อสู้กับกองกำลังของสภา หัวหน้าบอกว่าความแข็งแกร่งของฉันควรอยู่ระดับ S สูงสุด ฉันได้แข็งตัวมานาพูนอย่างสมบูรณ์แล้ว และฉันรู้สึกถึงพันธนาการ หัวหน้าบอกว่านั่นเป็นสัญญาณว่าฉันสามารถก้าวสู่ระดับต่อไปได้ เอสเทนค่อยๆหมุนเวียนมานา ฉันจะใช้การต่อสู้ทั้งหมดที่นี่ เพื่อจับโอกาสในการเสริมความแข็งแกร่ง เพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะทะลวงสู่ระดับพันธนาการที่เลื่องลือ เขายกมือขึ้นและยั่วยุคู่ต่อสู้ มาเลย แสดงทุกอย่างที่คุณมี แฟนเดอร์โกรธขึ้น เขาไม่คาดคิดว่าชายนี้จะกล้ายั่วยุเขา คู่ต่อสู้ของเขาไม่มีอุปกรณ์และเต็มไปด้วยบาดแผล เขาคิดว่าคู่ต่อสู้จะระมัดระวัง มานาเขาระเบิดออกมาจากร่างกายขณะพุ่งเข้าหาเอสเทนด้วยความเร็วสูง เร็วจริงๆ เอสเทนยิ้มขณะเคลือบร่างกายด้วยมานา เขาโยนหมัดอย่างรวดเร็ว แต่แฟนเดอร์เพียงบล็อกด้วยมือเดียว เวรเอ้ย มันเก่งจริงๆ เอสเทนกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กๆก่อนจะปล่อยหมัดติดต่อกัน คุณประเมินฉันต่ำไป แฟนเดอร์กัดฟันและก้าวไปข้างหน้า เขาต้องการต่อสู้เอสเทนโดยไม่ถอย เขาเตรียมใช้ข้อได้เปรียบของเขาในการต่อสู้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาต้องชนะให้ได้เพื่อเป็นอิสรภาพ ตายซะ ทั้งสองปะทะกันในระยะใกล้ คลื่นกระแทกแผ่กระจายทุกครั้งที่พวกเขาโจมตีกัน เป็นไปไม่ได้ เขากำลังดันฉันกลับในสภาพนั้น แฟนเดอร์ตกใจเมื่อรู้ว่าเอสเทนกำลังดันเขากลับในสภาพนั้น คุณแข็งแกร่ง แต่ไม่พอจะเอาชนะฉันได้ เอสเทนกำหมัดแน่น มานาปริมาณมหาศาลก่อตัวรอบๆพร้อมกับเปิดใช้ศิลปะการต่อสู้หลายอย่าง แฟนเดอร์กัดฟันไขว้แขนไว้ข้างหน้า เขาอยากหลบแต่รู้ว่ามันสายเกินไป การโจมตีนั้นจะโดนเขาก่อนที่เขาจะหนีได้ ดังนั้นไม่มีทางเลือกนอกจากรับตรงๆ พลังมหาศาลกระแทกเข้าร่างกายของเขา ส่งเขาลอยไป เขาบินด้วยความเร็วสูงและชนเข้ากับกำแพงใกล้ผู้ชม การปะทะนั้นส่งพลังจนสั่นสะเทือนโคลอสเซียมทั้งหมด ควันและฝุ่นครอบคลุมทั้งทั่วสนาม เอสเทนยืนอยู่กลางเวทีด้วยสีหน้าเรียบ เขาเหลือบมองหมัดของตัวเองและพึมพำว่า คนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่ง ผู้ชมเห็นว่าแฟนเดอร์หมดสติ ร่างกายของเขาติดอยู่กับกำแพง เลือดไหลออกจากปาก เอสเทนเงยหน้าขึ้นและมองตรงไปยังผู้จัดการประหารชีวิตนี้ เหล่าขุนนางที่กำลังชมการแสดงขมวดคิ้ว ในขณะที่บางคนยิ้ม ส่วนใหญ่พวกเขาพนันว่าเอสเทนจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ไม่ได้ แสดงทุกอย่างที่คุณมี เอสเทนคิดในใจ เขารู้ว่าไม่ใช่ขุนนางทุกคนที่รู้ความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับผู้กระทำผิดที่อยู่เบื้องหลังคำสาปทั้งหมด มีคนหนึ่งเข้ามาในเวที เป็นชายคนหนึ่งที่มีสัมผัสอันตราย เป็นชายรูปร่างผอม การต่อสู้เริ่มขึ้นอีกครั้ง ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางผู้คนนับพัน โซตัสและอลิสกำลังดูการต่อสู้อย่างสีหน้าเรียบเฉย เอสเทนเก่งมาก เขาอาจทะลวงสู่ระดับพัฒนาการในหนึ่งเดือน โซตาคิดในใจ ตอนนี้เขากำลังสังเกตการแสดงออกของขุนนาง เขามองพวกเขาด้วยดวงตาที่สามารถรับรู้ว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ คนหนึ่งมีการแสดงออกที่แตกต่าง ดูเหมือนไม่ได้เข้าร่วมการเดิมพัน แต่แสดงสีหน้ากังวลเมื่อเอสเทนชนะคู่ต่อสู้ โซตาสังเกตทีละคน และเขาไม่ทันรู้ตัวว่าเอสเทนชนะคู่ต่อสู้ไปแล้วแปดคน ไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ และแรงผลักดันของเขาสูงทำให้ผู้ชมเงียบ สนามกีฬาทั้งหมดอยู่ในความตกใจ นักโทษทั้งแปดคนนี้เป็นอาชญากรชื่อดัง พวกเขาแข็งแกร่งมาก แต่ไม่สามารถเอาชนะเอสเทนได้ คนสุดท้ายค่อนข้างยาก ฉันค่อนข้างเหนื่อยแล้ว เอสเทนกล่าวเบาๆขณะเช็ดเหงื่อที่หน้าผาก ผู้จัดการของโคลอสเซียมมองเอสเทนก่อนจะพูดว่านำสิ่งนั้นเข้ามา เราไม่ต้องการให้นักโทษไร้ประโยชน์เหล่านี้ หากเป็นแบบนี้ต่อไป นักโทษส่วนใหญ่จะตายก่อนที่จะฆ่าชายคนนี้ได้ ครับท่าน ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาทำความเคารพก่อนจะออกไป ผู้จัดการถอนหายใจขณะมองตรงไปยังใบหน้าเอสเทน นักรบของแอเทนาแชมเปี้ยนแข็งแกร่งจริงๆ ไม่นานมอนสเตอร์ยักษ์เข้ามาในเวที มันเป็นมอนสเตอร์วิทยาการขั้นที่สามที่เรียกว่ากิมร็อก มอนสเตอร์สูงสามเมตรที่ลักษณะเหมือนเม่น เอสเทนจ้องมองมอนสเตอร์ก่อนจะมองไปยังผู้จัดการ เขาค่อยเปิดปากและพูดว่า ถ้าคุณต้องการฆ่าฉัน คุณควรนำมาให้มากกว่านี้ การไม่ฆ่าฉันเมื่อมีโอกาสเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวง บทที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า การประหารชีวิต สุสาน โซ่บนร่างกายขนาดใหญ่ของมอนสเตอร์ตกลงพื้นทำให้เกิดเสียงโลหะดัง ในชั่วพริบตามอนสเตอร์คำราม พลังคลื่นของเบสเฟรมแผ่กระจายไปทั่วโคลอสเซียม ผู้ชมตกใจ สำหรับสัมผัสสุดท้าย ตัวละครหลักของเราที่นี่จะสู้กับมอนสเตอร์ที่ทรงพลังที่เรียกว่ากิมร็อก พวกเขาจะทำให้เราบันเทิงหรือไม่ ทุกคนวางเดิมพันของคุณ ผู้จัดการกล่าวด้วยเสียงดังขณะเปิดแขนกว้าง ผู้ชมตะโกนด้วยความตื่นเต้น เอสเทนบาดเจ็บและเหนื่อย ดังนั้นจะเป็นการต่อสู้ที่ดีสำหรับมอนสเตอร์วิทยาการครั้งที่สาม เอสเทนเพียงมองพวกเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ทุกคนประเมินเขาต่ำไป ผิดแล้ว เขาพึมพำเบาๆ และภายใต้สายตาของทุกคน ร่างกายของเขาพองตัวขึ้น และชั้นเนื้อห่อหุ้มร่างกายเหมือนเกราะ เออ รู้สึกดีจังเลย เป็นเวลาหกวันแล้วที่ฉันใช้ความสามารถของปรสิต ดังนั้นฉันรู้สึกสดชื่น เขายิ้มขณะหันสายตาไปยังมอนสเตอร์ตรงหน้า เอสเทนกดความสามารถของปรสิตเพื่อให้บาดแผลของเขาไม่หาย ทั้งหมดเพื่อหลอกทุกคนให้คิดว่าเขาไม่มีความสามารถ หนึ่งสัปดาห์ก่อนเขามั่นใจว่าไม่มีใครเห็นเขาขณะฟื้นฟูแขนที่ขาดไป ทุกคนประหลาดใจใช่ไหมล่ะ เอสเทนถามขณะที่มานาค่อยๆปกคลุมร่างกาย เขากำหมัดแน่นและพุ่งเข้าหากิมร็อกอย่างรวดเร็ว โซตายิ้มเมื่อเห็นสิ่งนี้ การเอาชนะกิมร็อกจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเอสเทนอีกต่อไป กิมร็อกบ้าและเสียสติไปแล้ว เพราะมันโดนทรมานจากมนุษย์ในอดีต มันเหมือนมนุษย์ที่มีปัญหาทางจิตใจ พวกเขาทำอะไรกับกิมร็อกนั่นนะโซตาพึมพำขณะรู้สึกถึงความเกลียดชังไม่สิ้นสุดของมอนสเตอร์ตัวนั้น เขาจะกลายเป็นแบบนั้นถ้าเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ โซตะ อลิสเรียกชื่อเขา โซตะหันหัว คุณรู้สึกไหม อลิสถาม โซตะพยักหน้าขณะหันหัวไปข้างๆ เขารู้สึกถึงความผันผวนของคำสาปรอบๆพวกเขา สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ มีคนตายนับร้อยจากคำสาปขณะที่พวกเขากำลังดูการต่อสู้ในโคลอสเซียม ผู้คนกำลังตื่นตระหนกทั่วทั้งดัชชี ดูเหมือนว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นขณะที่เรายุ่งอยู่ที่นี่ อลิสกล่าว ฉันจะออกไป คุณอยู่ที่นี่นะ อลิส โซตะกล่าวก่อนจะลุกขึ้นและจากไป อลิสมองขึ้นอย่างรวดเร็ว และเห็น barrier กำลังห่อหุ้มโคลอสเซียมทั้งหมด พวกเขากำลังจะเคลื่อนไหว ผู้ชมไม่มีความคิดอะไรเกิดขึ้น พวกเขามุ่งความสนใจไปที่การต่อสู้ตรงหน้า อลิสบินขึ้นไปอย่างรวดเร็ว และทิ้งคำพูดไว้ว่า เอสเทน ฉันฝากทุกอย่างไว้ที่นี่ เอสเทนหยุดเมื่อได้ยินเสียงของอลิส เขามองขึ้นมาและพูดว่า ก็ได้ ฉันทำงานหนักเสมอ ฉันชินแล้ว ผู้ชมได้ยินเสียงของอลิส และในขณะนั้น พวกเขาสังเกตเห็น barrier ที่ปิดล้อมเหนือพวกเขา นั่นอะไรนะ นั่น barrier ใช่ไหม เพื่ออะไรกัน โซตะยืนอยู่บนตึกห้าชั้นมองลงไปที่ศพเด็กสาวบนพื้น คำสาปแพร่กระจายวันนี้และผู้กระทำผิดไม่พยายามแม้แต่จะกดมัน เขาพึมพำขณะรู้สึกว่าแม้แต่เขาก็ได้รับผลกระทบจากคำสาปคนหลายสิบคนกำลังล้มลงทุกนาทีเพราะคำสาปลึกลับและดัชชีทั้งหมดอยู่ในความโกลาหลณจุดนี้ไม่มีใครสามารถช่วยพวกเขาได้จนกว่าเขาจะจัดการกับผู้กระทำผิดได้ คุณควรสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างระมัดระวัง แล้วคุณจะพบเบาะแสฉันรู้ว่าคุณทำได้เสียงซายะดังขึ้นโซตะพยักหน้าก่อนที่ดวงตาเขาจะปรับประสาทสัมผัสของเขาเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดทำให้เขาเห็นเส้นระหว่างคำสาป ให้เขาเห็นว่าใครจะล้มลงต่อไปแต่มันยังไม่พอ ต่อมาเขาไม่ได้ยินอะไรเลยไม่สามารถได้กลิ่นอะไรเขาปิดประสาทสัมผัสทั้งหมดยกเว้นดวงตาขีดจำกัดดวงตาเขาถึงระดับใหม่ นี่คือ เขาชื่นชมทิวทัศน์ตรงหน้าแต่กลับมาอย่างรวดเร็วฉันพบแล้วมุมปากของเขาค่อยๆโค้งขึ้นทันใดนั้นเขามองขึ้นบนท้องฟ้าเหนือเขาอลิสเธอกำลังทำอะไรอยู่ที่นั่นเธอทิ้งเอสเทนไว้คนเดียวหรือโซตะเอียงหัวสงสัยพลังงานของเขาระเบิดออกจากร่างกายขณะที่เขาพุ่งตัวขึ้นไปหาเธอเหมือนจรวด ดวงตาของอลิสเบิกกว้างขณะเธอมองดูดัชชีทั้งหมดด้วยความตกใจจากเบื้องบนใครจะคิดว่านี่จะเกิดขึ้นถ้ามีใครหยุดสิ่งนี้ประชาชนทั้งหมดจะตายจากคำสาปเธอเลื่อนสายตาเมื่อรู้สึกว่ามีคนกำลังบินมาหาเธอเมื่อเห็นว่าเป็นโซตะเธอลดการ์ดลงเธอไม่คิดว่ามันจะเป็นของปลอมเพราะเธอรู้ว่าไม่มีใครสามารถเลียนแบบโซตะได้อย่างสมบูรณ์ไม่ว่าจะเลียนแบบรูปลักษณ์ก็ตามไม่มีมนุษย์หรือเดมิไหนสามารถใช้ base frame เหมือน monster ได้คุณมาทำอะไรที่นี่โซตะถามฉันตัดสินใจออกมาเพราะผู้กระทำผิดกำลังเคลื่อนไหวพวกเขาปิดล้อมโคลอสเซียมด้วย barrier และฉันตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าถ้าฉันและเอสเทนถูกขังอยู่จะยากที่จะเคลื่อนไหวในเมืองอลิสอธิบาย เข้าใจแล้วฉันรู้ว่าคุณกำลังจัดการกับองค์กรผู้กระทำผิดไม่ใช่คนเดียวดังนั้นคุณคิดว่าเอสเทนจัดการโคลอสเซียมคนเดียวได้ไหม ใช่ฉันคิดว่าโคลอสเซียมเป็นแค่กับดักเพื่อขังเราสามคนจะดีกว่าถ้าพวกเราหนึ่งคนอยู่ในนั้นขณะที่อีกสองคนจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมือง ดีโซตะยิ้ม ลืมเรื่องนั้นก่อนมองดูเมืองจากตำแหน่งของเราหน่อยเป็นไงล่ะอลิสชี้ลงไปด้วยนิ้วชี้ฉันรู้แล้วสีหน้าตกใจปรากฏขึ้นใบหน้าโซตะนี่คือวงเวทขนาดยักษ์กำลังทำงานในดัชชีทั้งหมดเป็นความจริงที่โซตะรู้คาถามากมายแต่เขาไม่รู้ทุกคาถาในโลก มีคนหลายคนอยู่ที่มุมของคาถาฉันคิดว่าพวกเขากำลังใช้พลังเพื่อรักษาคาถาอลิสมองเขาและถามเราควรไปกำจัดพวกเขาไหม ไม่ฉันรู้แหล่งที่มาแล้วฉันจะไปหาเองงานของคุณก็คือเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเขาโซตะกล่าว เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคุณพบแหล่งที่มาแล้วเลย ใช่ไม่มีอะไรโซตะยักไหล่ก็ได้ฉันจะไปกำจัดพวกเขาอลิสถอนหายใจดีงั้นไปกันเถอะโซตะพุ่งตัวด้วยความเร็วสูง พร้อมกันนั้นคนหลายสิบคนที่สวมเสื้อคลุมสีเขียวเข้มปรากฏรอบๆเขาโซตะไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหยุดและมองคนเหล่านี้คนเหล่านี้มีสีหน้าเรียบและพึมพำภาษาประหลาดดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้มาสื่อสารกับเขา ตามคาดพวกเขากำลังดูการเคลื่อนไหวของฉันเขาพึมพำกับตัวเองอลิสเห็นสายตาของเขาเธอรู้ว่าเขามันจะขออะไรจากเธอโอเคก็ได้ฉันจะจัดการพวกเขา คลื่นมานาทรงพลังระเบิดออกจากร่างกายของเธอขณะที่เธอพุ่งตัวไปหากลุ่มคน การระเบิดขนาดใหญ่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าทำให้ประชาชนหยุดและมองขึ้นไปการระเบิดนี้เพิ่มความกลัวให้พวกเขาเพราะพวกเขาไม่มีความคิดว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองของพวกเขาโซตะออกจากควันและมุ่งหน้าลงสู่พื้นเมื่อเข้าใกล้พื้นเขาดึงดาบวัชระออกมาเบสเฟรมปริมาณมหาศาลก่อตัวรอบดาบเขาฟันและแผ่นดินก็แยกออกเป็นสองส่วนโซตะลงจอดบนสุสานคลิปหลอดอีกครั้งนี่เป็นครั้งที่สองที่เขามาที่นี่ดีจริงทำไมฉันไม่ค้นพบได้ว่าตอนนั้นแหล่งคำสาปมันมาจากที่นี่พลังคำสาปในที่นี่สูงกว่าครั้งที่แล้วหลายเท่าเขารู้สึกได้ว่าคำสาปที่เขากดในร่างด้วยเบสเฟรมกำลังเต้นออกมา ราวกับพยายามกลืนกินเขาอย่างหมดหวัง โซตะลีตาขณะเบสเฟรมของเขาท่วมท้นออกมาจากสุสานทำมันสั่นหลายครั้งไร้ประโยชน์การใช้พลังคำสาปกับฉันมอนสเตอร์จะไม่ทำให้แกกลืนกินฉันได้ดังนั้นทำไมไม่ออกมาเผชิญหน้ากับฉันล่ะ บทที่หกร้อย การประหารชีวิตความโกลาหลในดัชชี มีใครท้าทายฉันได้ไหมที่นี่เอสเทนกล่าวด้วยเสียงดังขณะยืนบนกิมล็อกเขาเพิ่งเอาชนะมอนสเตอร์วิทยาการครั้งที่สามขณะนี้ไม่มีใครสงสัยในความแข็งแกร่งของเขาแล้วผู้จัดการกัดฟันด้วยความหงุดหงิดขณะมองดูท่าทางหยิ่งยโสของเอสเทน คุณไม่เหลือทางเลือกให้ฉันแล้ว คนหลายสิบคนสวมเสื้อคลุมสีเขียวลงมายังเวทีออร่าที่พวกเขามีนั้นค่อนข้างแข็งแกร่ง ฉันจะจัดการคุณ ผู้จัดการกระโดดลงมาจากที่นั่งผู้ชมเพื่อเผชิญหน้าเอสเทนโอ้หนึ่งสองสาม เอสเทนเลิกคิ้วขณะเริ่มนับผู้ต่อสู้สิบสามฉันสู้กับสิบสามคนไม่เลวเลยใช้ของเนื้อห่อหุ้มร่างกายของเขาและออร่าของเขากลายเป็นทรงพลังเขายิ้มและกล่าวว่ามาเลยฉันจะจัดการพวกคุณทั้งหมดนี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะจัดการสิบสามคนที่ขวางหน้าหัวหน้าของฉัน แกไอ ผู้จัดการคำรามขณะที่เอสเทนยังคงยั่วยุพวกเขาถ้าพวกแกไม่เริ่มก่อนฉันจะเริ่มเองเอสเทนพุ่งเข้าหาคนทั้งสิบสามคนทั้งสิบสามกระจายตัวเขาไล่ตามหนึ่งในนั้นเขายกมือขึ้นและมันกลายเป็นใบมีดโหดเหี้ยมพร้อมความตั้งใจฆ่าหนักแน่นแผ่กระจายไปทั่วพื้นที่พวกแกรู้ไหมฉันค่อนข้างโกรธกับพวกแกเอสเทนฟันมือของเขาเพื่อกำจัดหนึ่งในพวกเขาแต่สามคนปรากฏตรงหน้าและบล็อกการโจมตีของเขาจากนั้นอีกสามคนปรากฏตัวด้านหลังก่อนที่เขาจะหันกลับทั้งสามคนก็ปล่อยการโจมตีทรงพลังต่อเนื่องแกนี่โม้จริงๆแต่แกจะไม่ชนะพวกเราคนเดียว ผู้จัดการยิ้มก่อนที่ยื่นมือออกไปหนึ่งในสหายก้าวไปข้างหน้าและส่งมอบคาถาสีดำสนิทให้เขา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะหยุดการซ่อนตัวในเมืองนี้เราจะเริ่มแผนของเรา เขาปักคาถาลงพื้นและขึ้นพลังคำสาปทรงพลังระเบิดออกมาบาเรียที่ปกป้องผู้ชมจากการต่อสู้บนเวทีหายไป เขาเปิดแขนกว้างขณะคำสาปแผ่กระจายออกไปคนหลายร้อยคนล้มลงอย่างรวดเร็วล้มลงเมืองนี้จะล้มลงเร็วๆนี้หลอดจะทำลายเมืองนี้ ผู้ชมเริ่มตื่นตระหนกแกกล้าดียังไง คุณนางบางคนต้องการตอบโต้แต่พวกเขารู้ว่าเขาไม่สามารถขยับร่างกายได้แกทำอะไรกับพวกเราผู้จัดการยิ้มและอธิบายฉันขอโทษสำหรับคุณนางที่เคารพนับถือของเราแต่เกรงว่าพวกคุณจะหยุดเราไม่ได้ฉันวางยาพิษในเครื่องดื่มของพวกคุณและแอบสาปพวกคุณทั้งหมดไอ้ชั่วดยุคของเราจะหยุดแกหนึ่งในคุณนางกล่าวด้วยความพยายามดยุคกันเลยผู้จัดการมองขึ้นไปแล้วลูบคางเออเขาตายไปแล้ว แกหมายความว่ายังไง คุณนางอีกคนถาม ก็เขาตายไปแล้วเกรงว่าพวกคุณจะพึ่งพาดยุคไม่ได้อีกต่อไปหลอดของฉันได้จัดการเก็บเขาแล้วผู้จัดการกล่าวด้วยรอยยิ้ม <laughs> เสียงหัวเราะดังขึ้นทำให้ทุกคนหันไป พวกเขาเห็นว่าเป็นเอสเทน เอสเทนเช็ดเลือดที่มุมปากและบาดแผลของเขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว พวกคุณคิดว่าคุณชนะแล้วหรือ ฉันบอกว่าพวกคุณจะฉลองเร็วไปหน่อยนะ คุณยังไม่เอาชนะพวกเราเลย และสำหรับลอร์ดของคุณ หัวหน้าของฉันจะจัดการกับลอร์ดที่ยิ่งใหญ่ของคุณเอง เขากล่าวด้วยความมั่นใจอย่างมาก สีหน้าของผู้จัดการเปลี่ยนไปจริงจัง เขาค่อยเปิดปากและพูดว่า เรารู้ว่าพวกคุณมาจากอาเทนาแชมเปี้ยน แต่เพราะอย่างนั้นเราถึงเร่งแผนของเราให้เร็วขึ้นไงล่ะ เราจะจัดการกับทุกอย่างก่อนที่คนที่แข็งแกร่งจากอาเทนาจะมาถึง ดังนั้นคุณบอกว่าคุณสามารถจัดการพวกเราได้ แต่ไม่สามารถจัดการกำลังเสริมที่จะมาภายหลังได้งั้นเลยเอสเทนยืนขึ้นขณะออร่าทรงพลังระเบิดออกจากร่างกาย นั่นคุณคิดผิดแล้ว เขาย่อตัวและวางฝ่ามือซ้ายลงบนพื้น ออร่าของเขาเพิ่มขึ้นหลายเท่าจากก่อนหน้านี้ เอสเทนเหลือบมองผู้จัดการและกล่าวว่า ตอนนี้ให้ฉันแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของฉัน คุณรู้หรือเปล่าว่าที่นี่คือการประหารชีวิตของคุณ ผู้จัดการไม่หวั่นเกรงต่อออร่าที่ระเบิดออกมาของเอสเทน การต่อสู้กำลังเกิดขึ้นกลางเมือง คลื่นกระแทกจากการต่อสู้ได้ทำลายอาคารสูงหลายแห่ง อลิสชนเข้ากับอาคาร อาคารนั้นแตกสลายและลูกบอลพลังงานพุ่งเข้ามาหาเธอด้วยความเร็วสูง ในช่วงพริบตาอาคารที่แตกสลายนั้นก็ระเบิด เศษหินกระจายไปทั่วทุกทิศทาง ทุกสิ่งภายในรัศมีร้อยเมตรกลายเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว อุณหภูมิบรรยากาศลดลงอย่างรวดเร็ว ขณะที่ลมหนาวแผ่กระจายออกไป อลิสปรากฏตัวจากเศษหินและจ้องไปยังเงาเหนือเธอ พวกนี้แข็งแกร่ง เธอพึมพำ เธอกำหอกแน่น เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับคนเหล่านั้น การต่อสู้ของคนนี้ทำให้เธอค้นพบสิ่งหนึ่ง คนพวกนี้พยายามปกป้องบางสิ่งที่มุมของวงเวทที่ครอบคลุมไปทั่วทั้งเมือง เธอหันหัวไปด้านข้างและคิดว่า ฉันควรล่อพวกเขาและขัดขวางสิ่งที่พวกเขากำลังวางแผน การไล่เวทขนาดใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องมีแกนกลาง แกนที่จะหยุดคาถา คนที่สวมเสื้อคลุมสีเขียวพุ่งเข้าหาเธออีกครั้ง อลิสรวบรวมมานาที่ปลายหอกได้แทงไปข้างหน้า หนึ่งในคู่ต่อสู้ของเธอบล็อกการโจมตีของเธอด้วยดาบ จากนั้นเงาอีกคนปรากฏขึ้นด้านหลังเธอ เธอกระทืบเท้าขวาลงบนพื้นและหนามน้ำแข็งหลายอันระเบิดออกมา เงานั้นไม่มีทางเลือกนอกจากหลบหนาม การต่อสู้กับคู่ต่อสู้หลายคนมันยากจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าระดับพลังของพวกเขาใกล้เคียงกับฉัน ยากที่จะสร้างช่องว่าง เธอคิดในใจขณะแทงหอกไปหลายครั้งที่คู่ต่อสู้ ออร่าความหนาวเย็นทรงพลังระเบิดออกจากร่างกายของเธอ เธอกำหมัดแน่น และชี้หอกไปยังท้องฟ้า คู่ต่อสู้ของเธออดไม่ได้ที่จะมองขึ้นไปบนท้องฟ้า พวกเขาเห็นก้อนน้ำแข็งยักษ์หลายก้อนที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางสองร้อยเมตร ฉันรู้ว่าพวกคุณไม่หลบการโจมตีของฉัน อลิสยิ้มให้พวกเขา การโจมตีของเธอครั้งนี้มีผลเป็นพื้นที่ใหญ่ สามารถทำลายการป้องกันของคู่ต่อสู้ได้ ก้อนน้ำแข็งเจ็ดก้อนขนาดนั้นจะทำลายส่วนใหญ่ของเมือง รวมถึงแกนของวงเวท นอกจากนั้นก้อนน้ำแข็งเหล่านี้ไม่ใช่ก้อนน้ำแข็งธรรมดา มันมีพลังของอลิส ดังนั้นการทำลายมันไม่ง่าย ฉันเดิมพัน ถ้าพวกคุณไม่หยุดคาถาของฉัน คาถาของฉันจะฆ่าพลเรือนนับร้อย แต่มันไม่สำคัญแล้ว เพราะพวกเขาจะพยายามหยุดมันไม่ว่าอย่างไร อลิสหรี่ตา จิตสำนึกของเธอไม่สามารถรับได้ ถ้าเธอฆ่าคนบริสุทธิ์นับร้อย คนพวกนั้นไม่มีความเกลียดชังต่อเธอ คนที่สวมเสื้อคลุมสีดำปล่อยคาถาหลายบท คลื่นกระแทกจากมันสั่นสะเทือนพื้นที่ มันยังพัดบ้านเล็กๆหลายหลัง ในบริเวณใกล้เคียงให้พังทลาย เศษซากจากน้ำแข็งตกลงทุกทิศทาง ถึงเวลาแล้ว อลิสกำหอกแน่นขณะพุ่งเข้าหาคนที่สวมเสื้อคลุมสีเขียวเข้ม ในช่วงพริบตา หอกของเธอแทงทะลุหน้าอกของคู่ต่อสู้ เลือดคู่ต่อสู้ไม่กระเซ็น เพราะมันกลายเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว หนึ่งคนแล้ว ฉันจบเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว ภายในสุสานคนหลายสิบคนสวมเสื้อคลุมสีเขียวเข้มนอนอยู่บนพื้น ทุกคนไร้ชีวิต ร่างกายพวกเขาเต็มไปด้วยเลือด โซตะกำลังเดินอยู่ท่ามกลางศพเหล่านั้น ใบหน้าพวกเขาเรียบเฉย เมื่อเขาเข้าไปในห้องสุดท้าย เขาหัวเราะ <laughs> พวกเขาหลอกฉัน สิ่งที่อยู่ต่อหน้าเขาเป็นเพียงลูกบอลพลังงานคำสาปขนาดใหญ่ นี่คือแหล่งที่มา แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ ด้วยดวงตาของเขา เขาเห็นเส้นเล็กๆของพลังคำสาปด้านหลังลูกบอลเชื่อมต่อไปยังที่ไหนสักแห่งเหนือเมือง นี่เป็นเพียงพลังคำสาปจำนวนมาก ที่สนับสนุนเหตุการณ์คำสาปที่กำลังเกิดขึ้นด้านบน คิดว่าฉันจะหาพวกคุณไม่เจอหรือ